ประเด็นหนึ่งที่เราต้องตามต่อและตรวจสอบเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการหาผลประโยชน์จากหลวงปู่แสงนะครับมีคำถามตัวใหญ่ๆถึงการบริหารจัดการเงินที่เข้ามาจากศรัทธาญาติโยมหรืออาจจะเป็นเพราะ วัตถุมงคลอย่างเช่นเหรียญของหลวงปู่แสงอีกจำนวนหนึ่งว่าเงินเหล่านี้บริหารจัดการอย่างไรนะครับซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลองไปสำรวจตลาดพระเครื่องที่บริเวณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ไปสอบถามถึงเหรียญและก็วัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่แสงครับ ทาง เซียนพระเนี่ยก็บอกว่ามีคนมาสอบถามอยู่บ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แผงพระจะไม่มีเหรียญของหลวงปู่เพราะว่าเหรียญของหลวงปู่แสงนั้นไม่เป็นที่นิยมมากนักจะมีก็เฉพาะลูกศิษย์บางส่วนที่นิยมเช่าบูชาครับเจ้าของแผงคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังนะครับว่ามีเหรียญหลวงปู่แสงไม่มากนำมาปล่อยเช่าบ้างราคาขึ้นลงตามความต้องการครับส่วนใหญ่ได้มาจากข้าราชการที่ได้รับแจกซึ่งก็มีเช่าแล้วก็แลกเปลี่ยนในกลุ่มเซียนพระบ้างครับ
มีค่ะ วันนี้ก็ปล่อยได้เยอะ
วันนี้ปล่อยได้เยอะด้วย
ปล่อยได้เยอะแต่ว่าก็ราคาก็พุ่งขึ้นจากเหรียญละ300-400แบบที่เมื่อปี2ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหรียญละ600-700 700-800แต่เราก็ไม่ได้ปล่อยทุกคน เราก็ยังเก็บไว้บางส่วนอย่างพี่เองตอนนี้เก็บเหรียญแบบนี้อยู่ประมาณสัก50เหรียญ ที่เก็บไว้ถือว่าเยอะนิด
ข้อมูลของกลุ่มเซียนพระในจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวัดอยู่ในภาค Esan คาดว่าแหล่งที่มาของทรัพย์สินกรณีหลวงปู่แสงน่าจะมาจากญาติโยมบริจาคเพราะว่าหลวงปู่แสงไม่มีวัตถุมงคลมากนักและราคาไม่สูงมากส่วนใหญ่เหรียญที่มีจะเป็นเหรียญที่หลวงปู่แสงแจกเมื่อ 20 ปีที่แล้วโดยเฉพาะแจกให้กับกลุ่มข้าราชการค่ะ ทีนี้ทีมข่าวลองสำรวจผ่านทางเว็บไซต์ประมูลพระเครื่อง เช่นท่าพระจันทร์ .com พอ search คำว่าหลวงปู่แสงจะมีเหรียญหรือลักษณะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แสงอยู่เหมือนกันนะคะเช่นรูปเหมือนหลวงปู่แสงรุ่นแรกราคาตั้งต้นอยู่ที่ 6,000 บาทนี่เป็นข้อมูลหนึ่งที่สะท้อนว่าก็มีผู้สนใจในเรื่องเครื่องรางของขลังหลวงปู่แสงหรือว่าสิ่งสักการะบูชาที่มีชื่อหลวงปู่แสงปรากฏอยู่ค่ะ
มาดูเรื่องของเส้นทางการเงินกันบ้างนะครับตั้งแต่เรื่องนี้กลายเป็นปรากฏการณ์ขึ้นมามีลูกศิษย์อ้างว่าเขาเห็นเงิน57ล้านอยู่ในบัญชีของหลวงปู่ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับแล้ววันนี้ก็เกิดคำถามครับว่าการบริหารจัดการเงินนั้นใครเป็นผู้ช่วยดูแลครับ ข้อมูลจากลูกศิษย์นะครับอ้างว่าเมื่อปีที่แล้วหลวงปู่แสงเนี่ยทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคารในตัวเมืองยโสธรครับตัวเขาก็เลยติดตามไปด้วยหลวงปู่แสงเนี่ยได้เปิดบัญชีธนาคารให้ดูนะครับแล้วก็พบว่ามีเงินประมาณ57ล้านบาทซึ่งหากจะนำเงินไปก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆหรือจะบริจาคให้กับที่อื่นหลวงปู่จะเป็นผู้อนุมัติด้วยตนเองนะครับ พอเราตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าเงินจำนวนนี้โอนมาจากวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็โอนเข้าไปยังบัญชีหนึ่งของหลวงปู่นะครับเป็นบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยาแต่ตอนนี้ไม่ทราบนะครับว่าใครเป็นคนดูแลหรือว่าช่วยดูแลอยู่ครับ
ด้านนายวิจิตรทองแก้วค่ะลูกศิษย์ตั้งแต่ปี 2535 เชื่อว่ามีเงินที่ญาติโยมนำมาถวายวันละหลักหมื่นถึงหลักแสนบาทนะคะโดยจะมีพระเลขานุการและลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดเป็นผู้จัดเก็บแต่ไม่ทราบว่าใครนำไปฝากให้เข้าบัญชีธนาคารไว้ที่ไหนใครเป็นคนเอาไปยังไม่ชัดเจนทีมข่าวตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีพระที่ดูแลหลวงปู่แสงใกล้ชิดอยู่ 8-9 รูป โดยจะสลับสับเปลี่ยนกันดูแล เพราะว่าต้องดูแลวัดปฏิบัติกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ในจำนวนนี้มีพระ2รูปที่ดูแลหลวงปู่แสงมานานกว่า 10 ปีค่ะ ต้องยอมรับว่าด้านหนึ่งเรื่องความไม่โปร่งใสในวงการสงฆ์นั้นมีอยู่จริงนะคะ ขณะที่การตรวจสอบในบางกรณีอาจจะเป็นไปอย่างไม่เหมาะสม แล้วก็ถูกกระแสตีกลับจากสังคมค่ะ ทีนี้มุมต่อไปเราจะหาทางออกเรื่องนี้อย่างไรในเมื่อกำลังเกิดความเห็นต่างกันในสังคม จะคลี่คลายเรื่องนี้อย่างไร มีความเห็นจากนักวิชาการด้านพุทธศาสนาค่ะ
แล้วเราจะคาดหวังว่าสำนักพุทธจะมีบทบาทเนี่ยสำนักพุทธก็ ถ้าอุปมาโดยโครงสร้างถ้ามหาเถรสมาคมเป็นวัด สำนักงานพุทธก็เหมือนเด็กวัด นั้นจะจู่ๆจะให้เด็กวัดไปจัดการ พระในวัดเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะฮะอันนี้โครงสร้างมันก็ไม่ค่อยเอื้อ ฉะนั้นปัญหาเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ฮะถ้าถามว่าแล้วจริงๆแล้วใครควรจะทำนะฮะอย่างกรณีหมอปลาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นตัวแทน ของชาวบ้านใช่ไหมที่เสียงสะท้อนเนี่ยมันอาจจะไม่ดัง ใช่ไหมเพราะอาศัยหมอปลาซึ่งมีสื่อมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียงมันก็ดังขึ้นใช่ไหมครับซึ่งถามว่าจริงๆแล้ว ถ้ามองว่าชาวบ้านสามารถเข้าถึงเองได้ ส่งเสียงดังเองได้เนี่ย เรื่องทำนองนี้ก็อาจจะไม่เกิดใช่ไหมหมอปลาก็ไม่ต้องไปแย่งซีนชาวบ้านใช่ไหมครับหรือถ้าพระสงฆ์เนี่ยจัดการกันเองตั้งแต่แรกไม่ต้องรอให้ผู้สื่อข่าว ไปโพสต์หรือว่าไปอะไรจนเกิด ความแพร่หลายในชุดข้อมูลเนี่ยจริงบ้างไม่จริงบ้างหลายๆอย่างเนี่ย พุทธศาสนาก็อาจจะดูไม่มัวหมอง
มาถึงจุดนี้เนี่ยในมุมมองของนักวิชาการท่านนี้นะครับก็เห็นว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นคณะสงฆ์เองที่ยังสามารถช่วยกันตรวจสอบคณะสงฆ์เองให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ไม่เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นซ้ำอีกครับ